โอเคครับชวนเลี้ยงมดนะ วันนี้จะมาพูดเร็วๆนิดนึงแล้วกัน หลังจากที่ผมกลับมาทำช่องนี้ต่อนะ ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะลงให้ได้อะคือประมาณสักอาทิตย์ละคลิปนะกัน แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยผมอาจจะเน้นเป็นเรื่องวิธีการจับมด วิธีการเลี้ยงมดอะไรพวกนี้เป็นเบื้องต้นไปก่อน ก็คืออยากจะเก็บ How to เลี้ยงมดอะให้ครบก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอถึงพอเลยถึงเวลาหนึ่งปั๊บเนี่ยไอ้พวก How to มันหมดแล้วอะ เราค่อยมาเริ่มไปดูเป็นแบบสายพันธุ์ต่างๆ ที่เราเลี้ยงแล้วกันนะ แล้วก็อาจจะมีแบบเออนึกอะไรออกก็ลงไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> อย่าคิดอะไรมากเลยกันนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ในคลิปที่แล้วคือช่วงนี้ใกล้แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงสักที <laughs> ยอมรับเลยนะว่าออกไปสามครั้งแล้วเนี่ย ก็คือขับรถตระเวนไปรอบๆเนี่ย ไม่เจออะไรเลย <laughs> เศร้ามาก แต่ไม่เป็นไรก็ธรรมดานะ เวลาไปจับมดก็ประมาณนี้แหละ เราเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นไงสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงมดนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆของผมก่อนนะ ก็คือมันก็โอเคแหละ ก็ดูได้เหมือนกันไม่มีปัญหา เพียงแค่ว่าเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ให้มันแบบโอเคกว่านี้ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดใครสนใจตอนนี้อย่าเพิ่งรอคลิปใหม่ไปดูคลิปเก่าให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมไปจับมดเลยนะ เพราะตอนนี้เดือนห้าเป็นเดือนที่มดเนี่ยควรจะออกมาแล้ว แต่มันยังไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็อยากจะเป็นคลิปที่ ผมเนี่ยจะช่วยบอกละกันสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพ คนที่อยู่ตรงโซน จตุจักร โซนลาดพร้าว แล้วก็โซนเอ่ออะไรนะเกษตรนวมินทร์มหาลัยเกษตร แล้วก็ทางนวมินทร์ ก็คือ คลิปเนี้ยผมจะ ตอบในลิงก์ข้างล่างว่า มันจะมีมดมาเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้คนติดตามช่องผมเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งพัน คนทำให้ผมไม่สามารถโพสต์ออกมาได้ ถ้าเกิดผมโพสต์ไม่ได้เนี่ยเวลาผมเจอมดผมก็ไม่รู้จะไปแจ้งที่ไหนดีไง ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งผ่านทางใต้ลิงก์นี้แล้วกันนะ ใต้คลิปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเลี้ยงมด แล้วอยู่แถวๆโซนกรุงเทพเนี่ย ลองดูคลิปนี้ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อมีมดจะได้เตรียมตัวออกไปจับได้เลย ก็อย่าลืมแล้วกันมดเนี่ยมันออกมาแค่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเท่านั้นเอง พอเลยสัปดาห์หนึ่งปั๊บนะ มันก็ยังมีนะ แต่มันมีแบบน้อยมาก น้อยจนแบบว่าไม่ค่อยเจออะไรแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปวันแรกของการที่มดมันออกมานะ มันเยอะมากอะเยอะแบบว่าจับไม่ทันเลยแหละ แต่ก็มีช่วงเวลาของมันด้วยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงมดนะครับ ก็อย่าลืมนะ ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทอง เออไม่ใช่ เป็นช่วงเดือนทองนะ คือ ถ้าจะเลี้ยงก็ต้องจับตรงช่วงนี้แหละนะ แล้วก็มือใหม่ทั้งหลายนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดมากนะว่าอยากจะเลี้ยงมดเท่ๆนะ เอาเลี้ยงมดง่ายๆให้รอดก่อน แล้วปีหน้าค่อยว่าอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ